และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้ว อี พี นี้เราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในงานลอยกระทง
โดยงานลอยกระทงของเราในวันนี้จะมีการประกวดเทพธิดาและเทพบุตรประจำงานลอยกระทง และยังมีการจัดประกวดกระทงสวยงามอีกด้วยค่ะ
เรามาชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะ ไปกันเลย
ตามพวกเรามาเลยค่ะ
และตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูกระทงที่นักเรียนส่งเข้าประกวดกันค่ะ
เยอะแยะมากมายเลย ตามพวกเรามาดูเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวกระทงสวยมากเลยค่ะ และนี่คือกระทงที่ห้องมสองทับสามส่งเข้าประกวดนะคะ
โอ้
ชื่อเนมค่ะ ฉายาเฟอร์รี่ค่ะ
อืม
ชื่อหนิงค่ะเรียกหนิงก็ได้ค่ะ
ทั้งสองท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะในการประกวดครั้งนี้
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเข้าร่วมงานประกวดค่ะ รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็ทำให้ลดความตื่นเต้นมากขึ้นค่ะ การแสดงออกเยอะอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลินดี้ค่ะ อยู่ชั้นม สองทับสี่
รู้สึกยังไงที่ได้รับชมการกิจกรรมของพวกเราคะ
รู้สึกสนุกและตื่นเต้นมากค่ะ มีกิจกรรมมากมาย ทั้งการประกวดนางนพมาศและการประกวดกระทง
ขอบคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมต่อไปจะน่าสนใจและน่าตื่นเต้นขนาดไหน ทุกท่านรอติดตามตอนต่อไปได้เลยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของโรงเรียนของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย